Q&A การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ EP 23 เรื่องการคำนวณค่าปรับกรณีส่งมอบงานเกินกำหนดระยะเวลาส่งมอบ กรณีคู่สัญญาส่งมอบงานจ้างก่อสร้างเกินกำหนดระยะเวลาส่งมอบ และวันครบกำหนดส่งมอบตรงกับวันหยุด จะคำนวณค่าปรับอย่างไร เรามาฟังรายละเอียดกันค่ะ
การคิดค่าปรับตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 ข้อ 162 กรณีการจ้างซึ่งต้องการผลสำเร็จของงานทั้งหมดพร้อมกัน ค่าปรับจะอยู่ในอัตราร้อยละ 0.01 ถึง 0.10 ของราคางานจ้างนั้น แต่จะต้องไม่ต่ำกว่าวันละ 100 บาท โดยจะปรับเต็มมูลค่าของสัญญาหรือข้อตกลง ในการคำนวณค่าปรับจะคิดจากอัตราค่าปรับคูณมูลค่าของสัญญาหรือข้อตกลง คูณจำนวนวันที่ผิดนัด จากคำถามเป็นสัญญาจ้างก่อสร้าง ซึ่งต้องการผลสำเร็จของงานทั้งหมดพร้อมกัน สมมติหน่วยงานทำสัญญา วงเงินจำนวน 1 ล้านบาท อัตราค่าปรับร้อยละ 0.10 ครบกำหนดส่งมอบ คือวันที่ 31 กรกฎาคม ซึ่งตรงกับวันหยุด คือวันเสาร์ ผลปรากฏว่าผู้รับจ้างส่งมอบงานวันที่ 20 สิงหาคม ซึ่งผิดนัดวันครบกำหนดส่งมอบ เมื่อคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ และแจ้งผลการตรวจรับว่างานถูกต้องเรียบร้อย ในวันที่ 28 สิงหาคม แต่เนื่องจากวันครบกำหนดส่งมอบตรงกับวันเสาร์ ซึ่งไม่ใช่วันทำการ วันครบกำหนดส่งมอบ จึงต้องเลื่อนเป็นวันทำการถัดมา คือวันจันทร์ที่ 2 สิงหาคม การนับระยะเวลาที่เกิดปรับ จึงต้องเริ่มนับในวันถัดมา คือวันที่ 3 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่คณะกรรมการตรวจรับงานว่าถูกต้องเรียบร้อย คือวันที่ 28 สิงหาคม คิดเป็น 26 วัน เมื่อหักลบกับระยะเวลาที่คณะกรรมการตรวจรับ วันที่ผิดนัดก็จะมีผลย้อนหลังกลับไปวันที่ 20 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันที่ส่งมอบ ดังนั้นวันที่ผิดนัดจึงมีผลตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคม ถึงวันที่ 20 สิงหาคม คิดเป็นจำนวนวันที่ผิดนัดทั้งสิ้น 18 วันค่ะ เมื่อนำอัตราค่าปรับของงานก่อสร้าง คือร้อยละ 0.10 คูณมูลค่าของสัญญาหรือข้อตกลงจำนวน 1 ล้านบาท คูณจำนวนวันที่ผิดนัด ซึ่งก็คือจำนวน 18 วัน ก็จะได้ผลลัพธ์ของอัตราค่าปรับอยู่ที่ 18,000 บาทค่ะ